สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปสักระยะหนึ่ง เพื่อทุ่มเทให้กับการฟื้นฟูบ้าน และฟื้นฟูสวนที่เสียหายหนักไปจากน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปีที่แล้ว ตอนนี้พร้อมที่จะกลับมาทำคลิปได้ตามปกติแล้วครับ วันนี้ผมเลยมาทำคลิปติดตามดูพัฒนาการของก้านส้มด่างที่ผมปลูกไว้ทั้งสามแบบ ผมจะเปรียบเทียบการเจริญเติบโตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ระหว่างก้านส้มด่างที่เป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อ ก้านส้มด่างที่เป็นไม้เพาะเมล็ด และก้านส้มด่างไม้หน่อที่ได้จากการวางข้อ แต่ผมต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าภาพประกอบในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจมากนัก เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ผมเสีย ไฟล์วิดีโอที่ผมถ่ายเตรียมไว้จึงหายไปเกลี้ยงเลย คลิปเปรียบเทียบก้านส้มด่างทั้งสามแบบนี้จึงมีภาพประกอบอยู่อย่างจำกัดจำเขี่ยครับ ก้านส้มด่างทั้งสามแบบนี้ ผมเริ่มนำมาเลี้ยงดูในช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกันคือ ประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสาม หรือกลางปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปัจจุบันนี้ทั้งหมดก็อายุประมาณปีครึ่งกันได้แล้ว ผมจะพยายามเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างอยู่สามระยะ คือระยะที่หนึ่ง เป็นช่วงที่เพิ่งนำมาเลี้ยงดู ต่อเนื่องไปจนถึงอายุประมาณหกเดือน ระยะที่สอง เป็นช่วงที่อายุประมาณหกเดือน ต่อเนื่องถึงอายุหนึ่งปี และระยะที่สาม เป็นช่วงอายุประมาณหนึ่งปีมาจนถึงปัจจุบันที่อายุของน้องประมาณปีครึ่งได้แล้ว เอาละเรามาเริ่มไล่เรียงกันตั้งแต่เริ่มนำมาปลูกเลยครับ ระยะที่หนึ่ง เป็นช่วงที่เพิ่งนำมาเลี้ยงดูต่อเนื่องไปจนถึงอายุประมาณหกเดือน ไม้เพาะเนื้อเยื่อ ผมเริ่มนำมาเลี้ยงตั้งแต่น้องยังอยู่ในช่วงอนุบาลอยู่ในกระปุกใสแบบนี้เลย รายละเอียดจะอยู่ในคลิป อี พี ที่ห้าสิบแปด ครับ ซึ่งการดูแลในช่วงนี้ค่อนข้างจะต้องประคบประหงมกันเป็นพิเศษ ต้องระมัดระวังกันอย่างเคร่งครัดทั้งเรื่องของความชื้นและเรื่องของแสง เพราะน้องยังเป็นต้นเล็กอยู่ และยังอนุบาลอยู่ในวัสดุพีทมอสที่ต้องอบอยู่ในแก้วพลาสติกปิดฝาอีกทีนึงส่วนไม้เพาะเมล็ดผมก็เริ่มนำมาเลี้ยงในช่วงเดียวกันกับไม้เนื้อเยื่อเลย ซึ่งการเลี้ยงดูในช่วงแรกๆนี้จะค่อนข้างง่ายกว่าไม้เนื้อเยื่ออยู่พอสมควร เพราะน้องมีขนาดที่โตกว่า แข็งแรงกว่า และลงเลี้ยงในวัสดุปลูกตามปกติแล้ว รายละเอียดจะอยู่ใน อี พี ที่ห้าสิบเก้า ครับทีนี้มาถึงไม้หน่อกันบ้าง ผมเริ่มนำมาเลี้ยงตั้งแต่น้องเริ่มมีใบแท้อยู่ สองใบและก็หนึ่งหลอด ที่ต้องเริ่มมาเลี้ยงขนาดนี้เพราะว่าผมจะรอให้น้องกางใบและโชว์ลายให้เห็นชัวร์ๆว่าน้องไม่ได้เกิดจากตาเขียวหรือตาเผือก ซึ่งรายละเอียดจะอยู่ใน อี พี ที่หกสิบ ครับ ทีนี้ก็ถึงจุดที่น้องอายุครบ หก เดือนและต่อเนื่องไปจนถึงอายุประมาณ หนึ่ง ปี พบว่าไม้เนื้อเยื่อที่โตขึ้นมาจะเริ่มมีความหลากหลายเป็นอย่างมาก คือสามารถแบ่งได้เป็น สาม ประเภทหลักๆ ได้แก่ แบบที่ หนึ่ง โตมาเริ่มกลายเป็นไม้เขียว แบบที่ สอง โตมาเริ่มกลายเป็นไม้เผือก และแบบที่ สาม โตมาก็ยังคงความเป็นไม้ด่างอยู่ ส่วนไม้เพาะเมล็ดต้นเดียวของผมนี้ เขาโตมากลับเริ่มกลายเป็นยอดเผือก ดังนั้นผมจึงตัดยอดออกเพื่อทำการไล่ตาหาตาด่างกันครับ ที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าไม้มีขนาดที่ค่อนข้างแข็งแรงดีแล้ว ทีนี้มาถึงไม้หน่อกันบ้าง เขาเติบโตแข็งแรงและสมบูรณ์จนกลายเป็นต้นแม่ที่สามารถขยายพันธุ์โดยการยกยอดออกมาสร้างเป็นต้นใหม่ได้แล้ว มาถึงช่วงที่สามครับ เลี้ยงมาจนครบหนึ่งปี ต่อเนื่องมาจนปัจจุบันที่อายุประมาณปีครึ่งแล้ว พบว่าไม้เนื้อเยื่อแบบที่หนึ่งที่โตมาแล้วกลายเป็นไม้เขียวนั้น เขาแข็งแรงจนสามารถตัดยอดเขียวออกเพื่อทำการไล่หาตาด่างได้ แต่ถึงจะไล่ไปจนครบทุกข้อตาแล้ว น้องก็ยังคงความเขียวได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายดีมาก จนที่สุดในปัจจุบันนี้ผมได้ก้านส้มเขียวอยู่ล้นบ้านเลยครับ ในขณะที่ก้านส้มเพาะเนื้อเยื่อแบบที่สองที่โตมาแล้วกลายเป็นไม้เผือกนั้น น้องไม่สามารถไปต่อได้ครับ ตายเกลี้ยงทุกต้นเลย ส่วนก้านส้มด่างเพาะเนื้อเยื่อแบบที่สามที่โตมายังคงความด่างอยู่นั้น แต่พอหลังๆเลี้ยงไปนานๆเข้า น้องก็เริ่มออกยอดเผือกและตายไปในที่สุดเช่นกันครับ ไม้เพาะเมล็ดที่ช่วงประมาณหนึ่งปี ได้แตกยอดเป็นไม้เผือก และผมได้ทำการตัดยอดเพื่อไล่หาตานั้น เพราะว่าตาแรกนั้นได้หน่อเผือก ผมจึงทำการไล่ตาต่อไป และก็ได้หน่อเขียว แต่ผมก็ยังไม่ย่อท้อครับ จะทดลองไล่ตัดไปเรื่อยๆ จนหมดทุกข้อตานั่นแหละ จนสุดท้ายจึงได้หน่อด่างนี้มาในที่สุด ทีนี้ก็มาถึงไม้หน่อกันบ้าง ตอนอายุครบหนึ่งปีนี้ผมสามารถยกยอดออกมาเพื่อขยายเป็นต้นใหม่ได้หลายครั้งแล้ว ก็มีทั้งได้หน่อด่าง ได้หน่อเผือก และได้หน่อเขียวสลับกันไป จนตอนนี้ผมมีก้านส้มด่างเป็นจำนวนหลายต้นแล้ว แต่ก็ยังว่าครับ มีทั้งต้นที่ด่างมาก ต้นด่างสเตีย และต้นด่างน้อยปะปนกันไป และทั้งหมดนี้ก็คือผลของการทดลองเลี้ยงก้านส้มด่างต้นเล็กๆของผมทั้งสามแบบ ท้ายนี้ผมขอแจ้งให้เพื่อนๆได้เข้าใจไว้ตรงกันนะครับ ว่าผมเป็นผู้เลี้ยงมือใหม่ ดังนั้นการเลี้ยงดูไม้ด่างของผมจึงเป็นแบบบ้านๆ ไม่ได้เก่งกาจแบบพี่ๆมือโปรทั้งหลาย ดังนั้นผลการทดลองของผมจึงอาจจะเอาไปใช้อ้างอิงได้ไม่มากนัก แต่อย่างไรก็ตาม ผมยังหวังว่าคลิปการทดลองของผมนี้ จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์พอสำหรับใช้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อก้านส้มด่างประเภทต่างๆมาเลี้ยงดูกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วอย่าลืมแวะมาให้กำลังใจใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ